ใครวะ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะ
มาได้ผมมาช่วยคุณ
ทันเป็นไงบ้าง
พี่ออน ฝากบอกหมอดาวด้วยว่าคุณเจตปลอดภัยแล้ว
ขอบใจนะทัน คุณเจตปลอดภัยแล้วค่ะคุณหมอ คุณเจตไม่เป็นไรแล้วนะคะ
ทันใช่ไหมพี่ เฮ้ย คุณ คุณเจนเฮ้ย เฮ้ย คุณ คุณ เป็นไรไหมคุณ
เจน คุณเจนคุณเจน เจน
ยืนถ่ายทำไมพี่ไปเอากล่องของพยาบาลมา
เจน โอเคนะครับ
อาจารย์หมอคะ เจดเป็นยังไงบ้างคะ
ปลอดภัยแล้วล่ะครับหมอกระสุนไม่โดนจุดสำคัญแค่ฝังใน อ๋อ แล้วนี่หมอดาวไปแจ้งตำรวจหรือยังครับสามีถูกลอบยิงยังไงก็ต้องเป็นคดีความนะครับ
คดีนี้เป็นคดีของหน่วยสืบสวนพิเศษครับ เราได้คุยกับทางตำรวจท้องที่แล้ว คุณหมอไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกอย่างจะเป็นไปตามกระบวนการครับ
อ๋อครับ งั้นหมอดาวคงไม่ต้องกังวลแล้ว
ถึงกระสุนนัดนั้นจะไม่ได้ลั่นออกไป แต่ฉัน ที่เป็นคนจ้างวานฆ่าสามีตัวเอง ฉันจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ ไม่งั้นลูกที่จะต้องเกิดมา คงจะต้องมีแม่ขี้คุกที่สั่งฆ่าพ่อ
คุณหมอใจเย็นๆก่อนนะคะ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นคดีอาญาก็เหอะ แต่ถ้าเกิดไม่มีคนตายหรือได้รับบาดเจ็บจากการจ้างวานของคุณหมอ ก็อาจจะแค่รอลงอาญาค่ะ
และอีกอย่างหัวหน้าผมสั่งมาแล้วครับว่าเราจะปิดข่าวคดีนี้ จะไม่มีชื่อของหมอออกสื่ออย่างแน่นอนครับ รวมทั้งเป็นเจตนาของคุณเจตด้วย ผมคุยกับเขาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วตอนนี้เขาก็ รอพบคุณหมออยู่ครับ
เจดอยากเจอฉันเหรอคะ
ใช่ครับ คุณหมออย่าเพิ่งกังวลไปก่อนเลยนะครับ
เข้ามาหาผมสิ ไม่ต้องกลัวนะ
ดาวไม่ได้กลัวคุณค่ะ ดาวกลัว ในสิ่งที่ดาวทำ
ดาวไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ดาวขอโทษนะคะเจด ดาวขอโทษ ดาวขอโทษจริงๆค่ะ
ดาวไม่ต้องขอโทษผมแล้ว เป็นผมผมคงทำเหมือนกับดาว ใครที่จะทำร้ายลูก หรือทำให้ลูกต้องเกิดอันตราย ผมก็จะฆ่ามันเหมือนกัน ดังนั้นดาวไม่ต้องขอโทษผมนะ ผมต่างหาก ที่ต้องขอโทษดาว